โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการในวันนี้ทุกท่านนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีสื่อมวลชนด้วยนะครับผมผมสุเกียรติ กิตติ
วิทยาลัย ผมจึงคิดว่า <coughs> การอบรมในครั้งนี้น่าจะเป็น โอกาสอันดีอีกอันหนึ่งที่เราจะฟื้น
นารีมีความรู้สึกดีใจและภูมิใจครับ ที่มหาวิทยาลัยได้มีส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนสำคัญนะครับ และได้รับความไว้วางใจจากบริษัทคาร์กิลล์สยามจำกัด ให้มามีส่วนร่วมในโครงการที่ดีๆ เช่นโครงการอาหารกลางวัน มหาวิทยาลัยเองนะครับ ได้มีการพัฒนาองค์ความรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรม โดยเฉพาะนวัตกรรมทางด้านการเกษตร และเราได้มีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกันกับโรงเรียนนะครับ ซึ่งก็เป็นสถาบันที่ได้หล่อหลอมนะครับ นักนักเรียนนักศึกษาที่จะเข้าไปสู่สถาบันการศึกษาในอนาคต
นะครับสุดท้ายก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพันธมิตรทั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจำนวนน้อยๆแล้วก็วันนี้เนี่ยเราขยายผลให้มากขึ้นนะครับโดยทางคาร์กิลเองก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้ามาสนับสนุนโครงการนี้นะครับในแง่ของเรื่องของงบประมาณการดำเนินงานนะครับแล้วก็ เชื่อว่าผลผลิตที่ได้นะครับ หลายๆท่านหลายๆโรงเรียนที่เคยร่วมโครงการกับเรามาตั้งแต่ปีแรกๆเนี่ยจะเห็นว่าดอกและผลมันออกมาให้เห็นนะครับทำให้โรงเรียนของท่านเนี่ยเชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ขึ้นเด็กๆที่เข้ามาเรียนนะครับก็มีความสุขที่จะทำกิจกรรมนี้ควบคู่ไปกับการเรียนด้วยนะครับ
กรรมต่างๆ ที่เรายังมีอยู่ในมหาวิทยาลัยในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการเลี้ยงกุ้งในระบบคอนโด นะครับ ซึ่งเป็น
กลางวันของเรากลางวันให้แก่โรงเรียนที่ขาดแคลนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กล่าวนะคะให้ความรู้ในการประชุมสัมมนาการเชิงปฏิบัติการในวันนี้นะคะ
ถึงปัจจุบันนี้นะครับมี นักเรียนที่ได้รับ ประโยชน์จากงานวิจัย เพื่อถ่ายทอดนะครับ ให้ คณาจารย์ คุณครูนะครับและนักเรียนนะครับนำไปใช้ในกิจกรรมนะครับเพื่อให้ได้ ผู้อำนวยการและก็คุณครูทุกท่านนะครับที่มาในณที่นี้นะครับแล้วก็นะฮะนำไปพัฒนากิจกรรมนะครับในปีที่จะถึงนี้นะครับก็คือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
อะไรให้เราช่วยก็แจ้งมาทาง ทางพวกเราได้นะครับทางพวกเราก็ยินดีที่ โครงการครั้งนี้นะครับก็เป็นความร่วมมือระหว่างทางกลุ่มธุรกิจคาร์กิลล์ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับก็รวมเอาโรงเรียนที่เคยร่วมกับเรามาเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ต่อยอดขยายผล
ครับ ครับ
โรงเรียนในอำเภออื่นๆอีกหกอำเภอในโคราชนะครับ รวมกันขึ้นมาเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบแปดโรงเรียนเพื่อจะเอาส่งมอบองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรนะครับทางคาร์กิลเองเนี่ยบทบาทก็คือเข้ามาดูแลในเรื่องของงบประมาณการจัดการโครงการนะครับองค์ความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรเนี่ยก็จะเป็นทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
ครับ ครับ ครับ
ทางมสธเนี่ยก็จะมีฟาร์มเกษตรเนี่ยเข้ามาประกบเป็นพี่เลี้ยงให้กับ
อืม
โรงเรียน
ครับ
ทั้งยี่สิบแปดโรงเรียนเนี่ย เอาเอ่อมา ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กัน
ครับ
ซึ่งกันและกันนะครับจากการดำเนินงานสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าดอกและผลที่ออกมาเนี่ยก็คือทางโรงเรียนที่เคยเข้าร่วมโครงการแต่แรกเนี่ยก็สามารถสร้างผลผลิตไม่ว่าจะเป็นฟาร์มผักนะครับ
ครับ
แล้วก็ผักไฮโดรนะครับมีปลาแล้วก็ฟาร์มเห็ดแล้วก็ในส่วนของไก่ไข่เนี่ย เอาไปเป็นส่วนหนึ่งของ ส่วนประกอบของอาหารกลางวัน
ครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยทางโรงเรียนก็สามารถที่จะเอาผลผลิตเนี่ยเอาไปทำเป็น อาหารเพื่อจำหน่ายแจกจ่ายให้กับนักเรียนและก็ผู้ปกครองที่อยู่บริเวณรอบๆได้นะครับก็จะเป็นการหารายได้ที่ทางโรงเรียนเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ส่วนหนึ่งนะครับ
อย่างยี่สิบแปดโรงเรียนเนี่ยเฉพาะในตัวจังหวัดหรือว่าตามอำเภอต่างจังหวัดนะครับ
ณตอนนี้เนี่ยยี่สิบแปดโรงเรียนเนี่ยจะเราจะมุ่งในส่วนของทาง โรงเรียนที่อยู่ใน นครราชสีมาก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะมีอีกหกโรงเรียน ที่ดูแลในส่วนของสระบุรี
อ๋อ
ด้วยนะครับผม
แล้วความพิเศษของกิจกรรมครั้งเนี้ยครับ
ครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเราขยายผลฉะนั้นมันจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่างโรงเรียนที่ทำมาแล้ว
ครับ
ได้ดอกได้ผลยังไงแล้วก็โรงเรียนที่เข้ามาร่วมใหม่เนี่ย จะเป็นโรงเรียนที่มีปัญหาและอุปสรรคไง อันนี้การประชุมเวิร์กช็อปครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน ในฐานะของคาร์กิลแล้วก็ทางมทสเองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอยเข้าไปช่วยว่าถ้าปัญหาของแต่ละโรงเรียนที่เรามองไม่เห็น หรือมองแตกต่างกันเนี่ยมันจะมีการแก้ปัญหายังไงได้บ้างนะครับผม
แล้วโครงการอาหารกลางวันนั้นมีส่วนช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนยังไงบ้าง
จาก feedback ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าน้องๆที่เข้าร่วมไม่ว่าน้องจะเป็นประถมหรือมัธยมเนี่ย เขาจะมีองค์ความรู้ด้านเกษตรมากขึ้น
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้ชั่วโมงที่เขาจะต้องทำกิจกรรมเนี่ยให้เข้าออกมาดูแลแปลงเกษตร ส่วนหนึ่งที่เขาได้แน่นอนเลยเรื่องทักษะด้านการเกษตร และก็มีเรื่องของผนวกวิชาการเพราะว่าพอมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีลงพื้นที่ อาจารย์ที่ลงไปช่วยเนี่ยพี่เลี้ยงที่ลงไปช่วยเนี่ยก็จะถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์การเกษตร เขาก็จะได้เรียนรู้มันเป็นเสมือนห้องเรียนในเชิงปฏิบัติที่เขาไม่จำเป็นต้องเอ่อที่นอกเหนือจากในหนังสือตำราเรียนเนี่ยเขาก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับอันนี้เนี่ยในส่วนของน้องๆแล้วก็ครูด้วย
แล้วเป้าหมายของ อ๋อครับ
ครูที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ย
ครับ
ก็จะได้ความรู้ใหม่ๆในการจัดการ
แล้วเป้าหมายของโครงการในปีต่อๆไปล่ะครับ
ก็สำหรับโครงการนี้เนี่ยเราเดินเดินเดินมาปีที่สี่แล้วนะครับเราก็คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพันธกิจของคาร์กิลก็คือการสร้าง
ปีที่สี่
ความสมบูรณ์ความสมดุลของความยั่งยืนอาหารแล้วก็หล่อเลี้ยงโลกใบนี้เนี่ยให้สมบูรณ์มากขึ้น ผ่านการการการทำกิจกรรมกับชุมชนที่อยู่รอบโรงงาน อันนี้เป็นพันธกิจหลักของของคาร์กิล
ครับ
กว่าหนึ่งร้อยหกสิบปีที่เรา มีก่อตั้งมาทั่วโลกก็เชื่อว่าโครงการอย่างเงี้ยก็ยังคงอยู่
ต่อต่อไป
กับ ต่อๆไปครับผม
ครับ